สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พ่อเอ๋อยู่ที่โรงแรม Pullman King Power นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าห้องสวีทหน้าตาเป็นยังไง นี่เราเข้ามาในห้องสวีทนะครับ ในส่วนแรกที่เราเจอนี่ก็คือเป็นห้องเล่นนะครับ มีแมวอยู่ตัวหนึ่ง แมวชื่อพอนะครับ มานั่งเล่นอยู่ อ่า และนี้เราก็มีทีวีจอใหญ่มาก น่าจะจอสักห้าสิบนิ้วนะครับ หันมาแม่เจนนี่กำลังนั่งอมยิ้มอยู่ เพราะว่าตรงข้างๆแม่เจนนี่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
มินิบาร์
มินิบาร์นะครับ มินิบาร์ที่ไม่เล็กเลย ตู้เย็นก็โอเค มาดูของในตู้เย็นสำหรับห้องสวีทนะครับเขา complimentary ทั้งหมดเลยยกเว้นแอลกอฮอล์นะฮะแอลกอฮอล์ก็เป็นเบียร์สี่กระป๋อง แต่ว่ามีน้ำอัดลมให้สองกระป๋อง น้ำแร่ให้อีกสองขวดนะครับ แล้วก็ขนมอีกหนึ่งชิ้นเครื่องชงกาแฟ อันนี้คาดว่าน่าจะเป็นแบบแคปซูลนะครับพ่อเอ๋ก็ไม่เคยทานเหมือนกันแบบแคปซูลมันหน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้แม่เจนนี่ลองชงให้ให้ทานนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูในห้องนอนกัน โอ้เตียงใหญ่มาก มีหมาน้อยอีกตัวหนึ่งชื่อน้องพลอยนอนอยู่ นี่ครับเนี่ยก็มีทีวีจอใหญ่เหมือนกันเหมือนข้างนอกเลยประมาณห้าสิบนิ้วนะครับ อันนี้ถ้าเรามองมาด้านซ้ายเราก็จะเจอตู้เสื้อผ้าที่มีอุปกรณ์ครบครันนะครับ มีทั้งตู้เซฟ แล้วก็มีข้างล่างมีรองเท้าด้วย รองเท้านุ่มๆ ให้น้องพอใส่ เราเรามาดูวิวนะครับ นี่คือเราอยู่ที่ชั้น ยี่สิบเอ็ด ชั้น ยี่สิบเอ็ด จะเป็นชั้นสูงสุดของทางโรงแรมที่เป็นห้องพักนะครับ วิว ตอนนี้วิวฝนตกก็เลยเห็นเป็นเม็ดฝน แต่ว่าบรรยากาศดีมากครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำต่อ โอ้โห มีแมวน้ำด้วย มีแมวน้ำ แมวน้ำตัวหนึ่งนอนอยู่ โอ้อ่างนี่ใหญ่มากนะฮะ ลงไปทีสามคนยังอยู่ได้เลย น้องพอวันนี้เราจะอาบน้ำในห้องนี้กันหมดทุกคนเลยดีไหม อ่างล้างมือนะครับ มีไดร์เป่าผมอย่างดีเลย น่าจะแรง แรงไหม เดี๋ยวลองดูดิ โอ้โห ผมปลิว แรงใช้ได้ แล้วก็นี่เป็นโถส้วมนะครับ แล้วก็ในนี้มีห้อง shower ซึ่งพ่อเอ๋ชอบมากคือในส่วนของ rain shower ครับ ใหญ่มาก แล้วก็มีฝักบัว ห้องนี้เราสามารถเปิดตู้เสื้อผ้าจากในห้องนอนได้เลย เอ้ยจากในห้องน้ำได้เลยนะฮะทำให้สามารถเราเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องน้ำได้เลยไม่ต้องออกไปที่ห้องนอนอีกทีนึงอื ตอนเย็นเราจะลงไปทานข้าวกัน
เจอท้องพอ
โอ้นี่ไงหันกลับมาดูพอพอออกมาจากห้องน้ำจากตู้เสื้อผ้าด้วย อ่ะเรามี เตารีดด้วยนะครับ เดี๋ยวคืนนี้คุณแม่จะรีดผ้าให้
ไหนต่อดิ
นี่ไง เตารีดอยู่นี่ไง อันนี้คุณแม่กำลังกินเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เวล welcome ขนมเหรอ ขนมต้อนรับเป็นมาการองนะครับ อร่อยมาก แล้วก็มีผลไม้ แล้วนี่ก็เป็นโต๊ะ โต๊ะนี้สามารถ เลื่อนออกมาได้นะครับ
แล้วอะไรอยู่ตรงนี้อันนี้ที่ ที่ไปเอง
ระวังนะลูก เดี๋ยวหัวชนโป้งเหน่งนะ
หัวที่ที่ไปที่แป้งพอไปอ่ะยังไม่หายเลย
อันนี้ก็เป็น ที่วางกระเป๋าเดินทางนะครับ ที่วางกระเป๋าเดินทาง
แล้วที่ ที่ไปแป้งพอไปยังไม่หายเลย
อันนี้ระเบียงไม่สามารถเปิดออกไปได้นะครับ เพราะอันนี้อยู่ชั้นสูงมาก ชั้นยี่สิบเอ็ด ทำให้ ระเบียงไม่สามารถออกไปได้ แต่ว่าหน้าต่างเปิดได้แต่ต้องมีกุญแจพิเศษนะครับ
ไงอ่ะ
เออ เรามีโต๊ะอาหารในห้องด้วยลืมบอกไปนี่เราเรามีโต๊ะอาหารนะครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้เราจะทานอาหารกลางวันกันบนนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวมีอะไรต่อเดี๋ยวคุณพ่อเอ๋พาไปดูครับผมสวัสดีครับ Good morning ครับ วันนี้พ่อเอ๋ตื่นสายกำลังจะลงไปทานข้าวเช้ากัน ตอนนี้คุณแม่กับน้องพลอยลงไปแล้ว นะฮะ เดี๋ยวพ่อจะลงตามไป รอลิฟต์อยู่นะครับ ดูสระว่ายน้ำครับ มองจากชั้นบนลงไป สวยมาก โอ้ลิฟต์มาแล้ว กำลังเข้าลิฟต์นะครับ เดี๋ยวเราต้องลงไป ชั้นหนึ่ง ตอนนี้เราอยู่ในลิฟต์นะครับ นี่ครับ เราเดินมาที่ห้องอาหารแล้ว เอ๊ะน้องพลอยอยู่ไหนนะ น้องพลอยอยู่ไหน อ๋อ สองหนึ่งสามสอง เข้าไปแล้ว นี่นะครับ เจอน้องพอนั่งอยู่ น้องพอสวัสดีคุณแม่ <laughs> นี่นะครับ เป็นอาหารเช้าที่แม่เจนนี่ตักมาให้คุณพ่อ มีไข่ มีแฮม มีเบคอนนะครับ อันนี้ ฮักเก๋าของโปรดคุณพ่อเลย ตอนนี้น้องพอทานอิ่มแล้วครับ เลยเข้าสู่โลกส่วนตัว น้องพอเพิ่งตื่นครับ เมาขี้ตาอยู่ ครับ เราไปดูรายอาหารกันที่ห้อง Cuisine Unplugged นะครับ ก็จะเป็น station ไข่นะครับ สามารถสั่งไข่ได้ทุกรูปแบบ แล้วก็มาเจอนี่เบคอน แล้วก็แฮม ไส้กรอกนะครับ แล้วก็จะมาในส่วนของผัดผัก ผัดซีอิ๊วต่างๆ อืม อันนี้พ่อชอบมากคือติ่มซำนะครับ มีฮะเก๋าด้วย เดี๋ยวขออันนี้อันหนึ่งครับ อ่า อย่างเดียวจ้ะ ขอบคุณครับ
น้ำจิ้มหยิบได้เลยนะคะ
ขอมีครับ ขอบคุณครับนี่ตามมาก็คือ อันนี้เป็น station น้ำเปล่านะครับอยู่กันเอง ตามมาด้วยมูสโยเกิร์ตต่างๆครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อมาเอาโยเกิร์ตดีกว่า แล้วก็น้ำผลไม้ปั่น นะ น้ำสับปะรดน่าทานจัง แล้วก็ cold cut นะครับ เป็นชีสต่างๆ อันนี้จะเป็นในลายของ เครื่องชงกาแฟครับ มีให้เลือกหลากหลายมากทั้งคาปูชิโน่ลาเต้ แล้วก็อันสุดท้ายคือเป็นขนมปังครับ อ่าขอครัวซองครับ อืม ขอบคุณครับ ได้ครัวซองแล้วไปเราไปนั่งกินกันดีกว่า นี่พ่ออยากกินครัวซอง แล้วก็มีฝันโกด้วย ตื่นเต้นมากมีกันฝันโก ขอน้ำสับปะรดครับ ขอบคุณครับ
ผลไม้ไม่รับเสาวรสค่ะ
อันนี้ อันไหนเป็นโยเกิร์ตเอ่ย
อันนี้เป็น plain โยเกิร์ตนี่สตรอเบอรี่บลูเบอรี่
อ๋อ โอเคโยเกิร์ตแล้วกัน นี่เราเอาสับปะรดกับ โยเกิร์ตมาทานนะครับ นี่ครับอาหารกลางวันของเรา จากห้องอาหารเทนชิโนะของโรงแรม Pullman King Power นะครับ นี่มีไก่ย่าง มีเนื้อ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 น่าทานมาก มีปลาไหลนะครับ แล้วก็มีสลัด ปลาดิบนะครับ แต่คุณแม่เจนนี่กินไปเยอะแล้ว คุณพ่อ ทานบ้าง น่าน่าอร่อยมากครับ เห็นแล้วหิวเลย